ผมตัดสินใจแล้วพี่ ผมจะเป็น S เฮ้ยเดี๋ยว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 มึงเยี่ยมมากที่มึงตัดสินใจเป็น S แต่มึงต้องฟังกูอีกห้านาที เฮ้ย L มันดีอย่างนี้เลยเหรอ Star มันยอดเยี่ยมอย่างนี้เลยเหรอ สวัสดีครับกราบสวัสดีครับ มีโอกาสพิเศษมาครับ คือตำแหน่ง Star นั่นเองนะฮะ ผมจะขออนุญาตฮะ ขยี้ให้ฟังนิดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ all sale มันเยอะแค่ไหนวะคุณยศ ทุกคนครับ รู้ไหม เมื่อขึ้นตำแหน่ง Millionaire ฮะ จะมีโบนัสอยู่ก้อนหนึ่งที่ตำแหน่ง Millionaire ขึ้นไปจะได้รับเป็น all sale ก็จะมีเรียกว่าแทบจะเป็นเงินเดือนเลย มวลมันมหาศาลมาก มวลมันเยอะมาก ผมเรียนว่าตัวผมเองเนี่ยได้รับเดือนหนึ่งหลักแสน กี่แสนไม่บอกนะครับ แต่ผมได้รับเดือนหนึ่งหลักแสนจากเงินเดือนก้อนนี้ เงิน Millionaire ขึ้นไปที่ได้รับจาก all sale ก้อนนี้มันมาจากยอดขายทั้งบริษัท นับมาจากยอดขายทั่วโลกที่เกิดขึ้นกับอินดีม มวลมหาศาลเลย เดือนนี้เกิดขึ้นร้อยล้าน เดือนนี้เกิดขึ้นพันล้าน เดือนนี้เกิดขึ้นกี่กี่หมื่นล้านไม่รู้ เงินเดือนของ Millionaire ขึ้นไปฮะ สมมติยอดขายร้อยล้าน ถูกยัดออกมาสามล้าน และในแต่ละตำแหน่งก็จะมีการเอามาหารอีกทีนึง ตำแหน่ง Millionaire จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของอีสามล้านเนี่ย แล้วใครอยู่ Millionaire จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นได้กลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของอีสามล้านเนี่ย สูงขึ้นกลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงขึ้นกลายเป็น สิบเจ็ด เป็น ยี่สิบ เป็น ยี่สิบสาม เป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของอีสามล้านเนี่ย นี่คือสิ่งที่คนขึ้น Millionaire ขึ้นไปจะได้รับอยู่แล้วตลอดเวลาทุกเดือน แต่มีเงื่อนไขนะ เป็น Millionaire อย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะ จะต้องมี manager คือคนที่มีรายได้ที่แนะนำตรงเนี่ยนะ ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนด้วย ถึงจะได้รับเงินตำแหน่งนี้ ทำไมผมถึงบอกว่า Star มันถึงตื่นเต้นกว่า กว่าคุณจะเป็น Millionaire เมื่อไหร่ บางท่านนะฮะเป็น Millionaire แล้วสร้าง manager ยังไม่เสร็จก็ยังไม่ได้หารตรงนี้นะ Star ครับ ได้ทันที หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดรวม ยอดสมมุติว่าร้อยล้าน ยกตัวอย่างว่ายอดร้อยล้าน ยัดออกมาเลย หนึ่งล้าน แล้วหารให้กับคนที่อยู่ Star ที่คงคุณสมบัติที่ qualify มีการซื้อซ้ำในไตรมาสนั้นครบถ้วน เอาไปเลย คุณไม่ต้องมี manager คุณยังไม่ต้องมีรายได้เป็นหลักล้าน คุณยังไม่ต้องขึ้น Millionaire แล้วที่สำคัญ ที่สำคัญคิดดีๆเด้ อีอีเงินเดือนที่ผมได้หลักแสนทุกเดือนอยู่ตอนนี้ มันมาจากแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ยอดร้อย ดึงมาสาม แล้วเอาสามเนี่ยไปหารอีกบานเลย ไปหารเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นึกออกป่ะ มันได้น้อยกว่า Star Do you understand เข้าใจ บ้าไปแล้ว เอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ออกมา แล้วไม่ต้องไปหารต่อแล้ว ไม่ต้องเอาไปแบบอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จ่าย อีก สิบเปอร์เซ็นต์ จ่าย ไม่ครับ เอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั่วโลกออกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเอามาหารให้กับ Star ทุกคนที่ qualify เท่าๆกัน นี่แหละฮะที่ผมอยากจะบอกว่าแล้วขึ้นเป็น Star มันยากหรือเปล่า ตัดสินใจเป็น L บริษัทเลือกและตัดสินใจยากลำบากมากๆ ว่าแล้วเราจะทำให้ตัวหารเนี่ยคู่ควรกับรายได้แบบนี้ที่เรียกว่า partnership จริงๆ partnership คืออะไร partnership คือผู้ร่วมหุ้นน่ะกับบริษัทอ่ะนั่นคือ partnership ไง แล้วจะเป็นไซส์ S เพื่อจะไปเอาเงินของส่วนแบ่งหุ้นส่วนเนี่ยนะ ผมว่ามันก็ดูไม่ make sense ป่ะ เพราะฉะนั้นฮะ L เท่านั้น L เท่านั้นสำหรับสมาชิกเก่าต้องเป็น L แล้วทำรายได้สะสมให้ครบ แปดพัน บาท ซื้อซ้ำ สองร้อย พี วี คว้าตรงนี้ไปเลย ง่ายๆแค่นี้ หลายๆคนเริ่มมาไปต่อยอดครับ เริ่มไปคิดกันฮะ ว่าเอ๊ะฉันจะเป็นได้ยังไงมั่งว่า สมัครเข้ามา หนึ่ง L ตัวเอง ซ้ายมี สอง L ขวามี สอง L อุ้ยตายห่าน ได้เป็นแล้วนี่หว่า ถูกไหมสมัครเข้ามาเป็น L ซ้ายมี สอง L ขวามี สอง L L คู่หนึ่งก็แปดพันอ่ะ สี่พัน สองคู่ก็ แปดพัน อุ้ย เป็น Star แล้วเว้ย แพ็ค Star ห้า L เอามาทั้งครอบครัว ก็ไหนๆจะทำทั้งทีอ่ะ เรามี Family อยู่แล้วถูกป่ะ จบเลยฮะ คุณเป็น Star เลย หน้าที่ต่อจากนั้นเพียงแค่ดูแลตัวเองให้ในแต่ละเดือน ซื้อซ้ำให้ได้ สองร้อย พี วี อย่าขาด นี่อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เงินก้อนนี้มันมหาศาล คือเขาทำสามเดือนจ่ายครั้ง คือหนึ่งไตรมาสเนี่ยรวบพับสมมุติร้อยล้านร้อยล้านร้อยล้านสามร้อยล้านสามร้อยล้านดึงออกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามร้อยล้านดึงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จ่ายให้ก้อนหนึ่ง มันเยอะฮะ Silver ไม่ต้องเสียใจเพราะ Silver อ่ะได้ก้อนนี้อยู่แล้ว คราวนี้ฮะอย่างที่บอกพอมันเป็นไตรมาสบริษัทจะต้องมาดูเพื่อให้ตัวหารเนี่ยคู่ควรที่สุด ถ้าใครขาดซื้อซ้ำไปหนึ่งครั้ง ในสามเดือนซื้อซ้ำไปแค่สองครั้ง ทั้งไตรมาสนั้นอดนะฮะ ชัดเจนตรงไปตรงมา อันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงรายได้ส่วนอื่นๆ หรือสิทธิส่วนอื่นๆเลยนะ นี่คือมาขยี้ all sale หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวเลยนะ ว่ามันยิ่งใหญ่กว่าเงินเดือนของ millionaire อีกนะครับ นี่คือโบนัสที่เรียกว่า Partnership Bonus หรือโบนัสหุ้นส่วนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป้าหมายแรกสุดหลังจากสมัครสมาชิกอินดีมคือทำตัวเองให้เป็น Star ให้ไวที่สุด มีกำหนดเวลาโปรไหมครับ นี่ไม่ใช่โปรโมชั่นนะฮะ อันนี้คือแผนการตลาดที่ยื่นขอกับสคบอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่ง Star จึงเป็นตำแหน่งที่ทุกคนสมาชิกใหม่สมัครเข้ามาปุ้ง เขาจะมีเวลาเขาดาวสามสิบเอ็ดวันในการที่จะสร้างรายได้ แปดพัน บาทครับ แต่แน่นอนครับ เงื่อนไขแรกคือต้องเป็นไซส์ L เงื่อนไขที่สองคือสร้างรายได้ แปดพัน บาท เงื่อนไขที่สามคือซื้อซ้ำภายในเดือนนั้นซะ คุณก็จะครบคุณสมบัติการเป็น Star นั่นเอง คำถามครับ กรณีเราเป็น L แต่ซ้ายขวาเราเป็น S แต่คะแนนเราครบเงิน แปดพัน บาทได้ ได้ครับ ไม่สนใจครับว่าข้างล่างเป็น S หรือ L สนแค่ หนึ่ง คุณเป็น L สอง คุณมีรายได้ แปดพัน สาม คุณมีการซื้อซ้ำ สองร้อย พี วี ในเดือนนั้น สำหรับสมาชิกเก่า เก่าคือ คนที่สมัครก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมเก่าหมดหนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไปใหม่หมดสำหรับสมาชิกเก่า up L ก่อนรายได้เป็นรายได้รวมหรือการจับคู่เฉพาะ cycle เท่านั้นครับเฉพาะรายได้จับคู่เท่านั้นครับ ไม่รวมกับ all sale ต่างๆหรือโบนัสการซื้อซ้ำให้ครบ แปดพัน ไม่รวมตอนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราเข้าใจตรงกันแล้วนะว่าได้มากกว่า millionaire อีกคือเงินรายได้ผู้บริหารนะผู้บริหารเอามาให้อ่ะ เออมันไม่น้อยหรอกครับ L เก่าจะทำ Star ต้องชวน สี่ L แนะนำตรงหรือไม่ไม่จำเป็นครับผม ตัวเราเป็น L มีรายได้ครบ แปดพัน จาก cycle โดยไม่สนใจว่าข้างล่างเป็น S หรือเป็น L เราแนะนำหรือไม่แนะนำไม่เกี่ยว ขอให้ตัวเรามีรายได้จาก cycle แปดพัน บาทภายในสิ้นเดือนคนเก่านะภายในสิ้นเดือนสิงหาคมครับเกินสิงหาคมจบไม่ได้ถ้าไม่ได้ซื้อซ้ำสองเดือนหลุดจากการเป็น Star ไหมอย่างนี้ฮะตำแหน่ง Star เป็นแล้วเป็นเลยตลอดชีวิตไม่มีการหลุดจากตำแหน่ง Star แต่สิทธิการรับ Partnership Bonus มีโอกาสที่จะหลุดตลอดชีวิต เมื่อไหร่ก็ตามครับหากว่ามีอยู่สองไตรมาสที่คุณไม่ได้รับ Partnership Bonus Star ท่านนั้นไม่ได้นับ Partnership Bonus สองรอบติดต่อกันจะไม่ได้รับอีกเลยตลอดชีวิตอย่างน้อยสุดรอบเว้นรอบก็ยังดีอ่ะ คือหมายความว่าไงหมายความว่าในสามเดือนอ่ะ มันจะต้องมีอ่ะที่มันครบซื้อครบสามเดือนอีกเดือนหนึ่งซื้อแค่สองไม่ได้รับโบนัสเดือนถัดไปในเดือนที่สามในในรอบที่สามยังได้อยู่ถือว่าได้แบบนี้ตลอดไป get นะสมาชิกเก่ามีเวลาทำแค่เดือนสิงหาถูกต้องครับผมสิ้นสุดคือวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้เท่านั้นสำหรับสมาชิกเก่าคุณยศคะแล้วถ้าเพิ่งสมัครมาได้ยังไม่ถึงสองอาทิตย์จะนับถึงสิ้นเดือนไหมคะกลัวไม่ทันนับถึงสิ้นเดือนครับผมเพราะตีเป็นคนเก่าไง ตัวเองสมัครเข้ามาก่อนวันที่หนึ่งสิงหาตัวเองคือคนเก่าได้ แปดพัน บาทครับแต่แน่นอนครับเงื่อนไขแรกคือต้องเป็นไซส์ L เงื่อนไขที่สองคือสร้างรายได้ แปดพัน บาทเงื่อนไขที่สามคือซื้อซ้ำภายในเดือนนั้นซะคุณก็จะครบคุณสมบัติการเป็น Star นั่นเองคำถามครับกรณีเราเป็น L แต่ซ้ายขวาเราเป็น S แต่คะแนนเราครบเงิน แปดพัน บาทได้ได้ครับไม่สนใจครับว่าข้างล่างเป็น S หรือ L สนแค่หนึ่งคุณเป็น L สองคุณมีรายได้ แปดพัน สามคุณมีการซื้อซ้ำสองร้อย พี วี ในเดือนนั้นสำหรับสมาชิกเก่าเก่าคือ คนที่สมัครก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมเก่าหมดหนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไปใหม่หมดสำหรับสมาชิกเก่า up L ก่อนรายได้เป็นรายได้รวมหรือการจับคู่เฉพาะ cycle เท่านั้นครับเฉพาะรายได้จับคู่เท่านั้นครับ ไม่รวมกับ all sale ต่างๆหรือโบนัสการซื้อซ้ำให้ครบ แปดพัน ไม่รวมตอนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราเข้าใจตรงกันแล้วนะว่าได้มากกว่า millionaire อีกคือเงินรายได้ผู้บริหารนะผู้บริหารเอามาให้อ่ะ เออมันไม่น้อยหรอกครับ L เก่าจะทำ Star ต้องชวน สี่ L แนะนำตรงหรือไม่ไม่จำเป็นครับผม ตัวเราเป็น L มีรายได้ครบ แปดพัน จาก cycle โดยไม่สนใจว่าข้างล่างเป็น S หรือเป็น L เราแนะนำหรือไม่แนะนำไม่เกี่ยว ขอให้ตัวเรามีรายได้จาก cycle แปดพัน บาท ภายในสิ้นเดือนคนเก่านะ ภายในสิ้นเดือนสิงหาคมครับ เกินสิงหาคมจบไม่ได้ ถ้าไม่ได้ซื้อซ้ำสองเดือนหลุดจากการเป็น Star ไหม อย่างนี้ฮะ ตำแหน่ง Star เป็นแล้วเป็นเลยตลอดชีวิตไม่มีการหลุดจากตำแหน่ง Star แต่สิทธิการรับ Partnership Bonus มีโอกาสที่จะหลุดตลอดชีวิต เมื่อไหร่ก็ตามครับ หากว่ามีอยู่สองไตรมาสที่คุณไม่ได้รับ Partnership Bonus Star ท่านนั้นไม่ได้นับ Partnership Bonus สองรอบติดต่อกัน จะไม่ได้รับอีกเลยตลอดชีวิต อย่างน้อยสุดรอบเว้นรอบก็ยังดีอ่ะ คือหมายความว่าไง หมายความว่าในสามเดือนอ่ะ มันจะต้องมีอ่ะที่มันครบซื้อครบสามเดือน อีกเดือนหนึ่งซื้อแค่สองไม่ได้รับโบนัส เดือนถัดไปในเดือนที่สามในในรอบที่สามยังได้อยู่ ถือว่าได้แบบนี้ตลอดไป get นะ สมาชิกเก่ามีเวลาทำแค่เดือนสิงหา ถูกต้องครับผม สิ้นสุดคือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้นสำหรับสมาชิกเก่า คุณยศคะแล้วถ้าเพิ่งสมัครมาได้ยังไม่ถึงสองอาทิตย์ จะนับถึงสิ้นเดือนไหมคะ กลัวไม่ทัน นับถึงสิ้นเดือนครับผม เพราะตีเป็นคนเก่าไง ตัวเองสมัครเข้ามาก่อนวันที่หนึ่งสิงหาตัวเองคือคน